วันนี้เห็นว่ากลางวันเนี่ยแดดร้อนแต่ตกเย็นมา
ใช่ โอ้โหคลึ้ม
ครึ้มอีกแล้ว
นะฝนรู้เวลาเลิกงานตลอดเลยนะฮะ
ฝนราชการนะคะมาติดตามเรื่องของฝนฟ้าอากาศในพื้นที่จังหวัดเชียงรายกันบ้างค่ะเขาบอกว่าฝนที่ตกลงมาอย่างหนักในพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายส่งผลให้น้ำเอ่อท่วมถนนพหลโยธินฝั่งขาเข้าเมืองค่ะแต่ว่าล่าสุดสถานการณ์เนี่ยกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วค่ะ
ใช่นะครับ
ที่จังหวัดเชียงรายค่ะฝนที่ตกลงมาตลอดกลางคืนจนถึงช่วงเช้าทำให้น้ำจากเทือกเขาดอยนางนอนและลำห้วยแล้งไหลมารวมตัวกันส่งผลให้น้ำปริมาณมากเอ่อท่วมพื้นที่การเกษตรและถนนพหลโยธินฝั่งขาขึ้นพื้นที่หมู่บ้านโป่งงามตำบลโป่งงามอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะเป็นระยะทางประมาณ500เมตรระดับน้ำอยู่ที่ประมาณ20เซนติเมตรเจ้าหน้าที่ต้องปิดการจราจรฝั่งขาขึ้นชั่วคราวและให้ขับรถสวนทางกันในฝั่งขาล่องแทนโดยองค์การบริหารส่วนตำบลโป่งขามแขวงทางหลวงเชียงราย1และตำรวจภูธรแม่สายได้สำรวจสถานการณ์และอำนวยความสะดวกการจราจรแก่ประชาชนล่าสุดถนนสายดังกล่าวกลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้วสามารถเปิดการจราจรได้ตามปกติค่ะ
ครับช่วงนี้น้ำอาจจะมาเร็วไปเร็วนะครับใครที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงหรือว่าเกิดผลกระทบน้ำท่วมน้ำล้นตลิ่งเป็นประจำนะติดตามสถานการณ์เรื่องของฝนให้ดีแล้วก็ติดตามทางเทศบาลหรือว่าทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของท่านด้วยนะ